ก็ถ้าแค่ขยันแล้วมันรวยได้จริงเนี่ยกรรมกรอย่างแม่ผมก็คงรวยที่สุดในโลกแล้วล่ะเพราะว่าแม่ผมเนี่ยก็ขยันไม่แพ้ใครเลยนะแต่ด้วยอาชีพที่เขามีก็คือเป็นกรรมกรก่อสร้างอะถามว่าจะรวยไหมก็บอกเลยว่าถ้ายังใช้อาชีพเป็นกรรมกรอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยยังไงก็ไม่รวยแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีนะผมว่าแม่ผมเป็นคนดีมากๆเลยแต่อาชีพที่เขาเลือกในการจะสร้างชีวิตเนี่ยมันทำให้รวยไม่ได้มันก็รวยไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจมากกว่าความขยันที่เราจะต้องมีเป็นพื้นฐานนะขยันเน่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าขยันผิดที่เนี่ยสิบปีมันก็ไม่รวยหรอกเราลองมองหาสิ่งที่เราทำแล้วมันถนัดทำแล้วมันชอบแล้วก็ต้องดูต่อว่าไอ้สิ่งที่คิดว่าชอบใช่ถนัดอ่ะมันทำเงินได้ไหมเหมือนกับตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการเป็นนักดนตรีแต่สิ่งที่อยากมากกว่าคืออยากเป็นคนรวยเราก็เลยลองมาตั้งสติแล้วคิดดูดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยจากการเป็นนักดนตรีไม่ใช่มันไม่มีนะมีแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยากมากผมก็เลยมองไปถึงการค้าขายวันนั้นก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ใช่มากกว่าสิ่งที่ชอบจนรวยจนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ค่อยย้อนกลับไปเป็นนักดนตรีอีกทีผมบอกเลยว่าทันนะทุกวันนี้ทำตามความฝันตัวเองมีกีตาร์ได้เป็นนักดนตรีในทุกๆวันได้เลยโดยไม่ต้องกังวลในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆก็แค่ลำดับความสำคัญให้มันถูกแค่นั้นเองว่าอะไรควรเลือกมาทำก่อนอะไรควรทำหลังเพราะเรื่องนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญข้อหนึ่งที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จในชีวิตครับ